centralwOrld Countdown สองพันยี่สิบห้า ชวนคนไทยฉลองเคาน์ดาวน์ส่งท้ายปีที่ centralwOrld Times Square of Asia ชวนทุกคนสร้างโมเมนต์ประวัติศาสตร์ข้ามปีกับความยิ่งใหญ่ของการฉลองเคาน์ดาวน์พร้อมจัดเต็มศิลปินชื่อดัง ร่วมส่งมอบความสุข สุดยิ่งใหญ่ อุ่นเครื่องความมันตลอด สิบ วันเต็มกับมินิคอนเสิร์ต Central World New Era Music Festival ชมฟรีระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ธันวาคม และ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปิดท้ายด้วยการนับถอยหลังข้ามปีสุดยิ่งใหญ่ระดับโลก กับงานเคาน์ดาวน์ที่ดีที่สุดของประเทศไทย
Thailand Bangkok Countdown นะครับ ปีนี้ CentralPattana เนี่ยจัดนะครับ สิบเจ็ด แลนด์มาร์คนะครับ สิบหก จังหวัดนะครับ คาดว่าจะมีคนเข้าร่วมงานทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จะมีคนติดตามทางไลฟ์ทางโซเชียลมีเดียมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนครับปีนี้เนี่ยเราทำเป็นเรียกว่า Original Countdown นะครับ Bangkok Countdown ที่ Central World เนี่ยเราจัดมาเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่มีคนสามารถเข้ามาร่วมงานได้มากที่สุดในประเทศไทยนะฮะ โดยใช้พื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตรนะครับ จุคนได้ สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ เป็นสถานที่เขาดาวน์กลางเมืองที่มีคนเยอะที่สุดนะครับ ปีนี้ไฮไลท์ก็คือว่าเราจะมี brand ambassador นะครับของเราในการที่จะกระจายเขาดาวทั่วโลกคือหลินออมนะครับ แล้วก็ฟิล์มแอนด์เบกกี้นะฮะในการเป็น brand ambassador ปีนี้นะฮะ รวมถึงไอ้ตัวดิจิทัลนะครับ art toy นะฮะ เป็นครั้งแรกที่เราเอา digital art toy เนี่ยมา อยู่ในเขาดาวนะครับ แล้วก็มีการแจกลาบูบูนะฮะ limited edition พิเศษ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ มีการแจก point One Card หนึ่งล้าน point ในงานเขาดาวปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีศิลปินทั้งหมด สิบสี่ วงนะครับ เริ่มเล่นตั้งแต่ non-stop ตั้งแต่ หกโมงเย็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ศิลปินนี่ก็คือว่าจะเป็นสุดยอดของประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นศิลปินรุ่นเด็กนะฮะ อย่าง พิกซี่นะครับ โฟร์อีฟ นะฮะ ศิลปินดังๆอย่าง บี ยู เอส นะครับ Proxy นะฮะ ศิลปินที่เป็นแลนด์มาร์กอย่าง Tattoo Color นะครับ Three Man Down นะฮะ Your Boy พี ที นะครับ แล้วก็มีสี่จตุรเทพของเราในการที่ไฮไลท์ของเราก็คือ พี พี Bilkin นะครับ ไอ Paris Jailer นะครับ แล้วก็นนทนนท์นะฮะ ทุกคนจะมาสร้างโชว์พิเศษให้กับเขาดาวปีนี้ครับ ปีนี้คนเข้ามาร่วมงานก็ทั้งหมดในลานที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็คือ สองจุดห้า สองจุด สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ แต่ว่าเขาดาวที่เราจัด สิบหก จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยจะมีคนเข้ามาร่วมประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับ ปีนี้เนี่ยที่เซ็นทรัลเวิลด์เองเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เรามีนักท่องเที่ยวมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่เข้ามาเซ็นทรัลเวิลด์ ก็อยากให้เขาดาว มาเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งทุกปีก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ mood ของการจับจ่ายเนี่ยคาดว่า traffic จะเพิ่มขึ้นในวันเขาดาวน์เนี่ยไม่ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เอ่อเนื่องจากพื้นที่เรามีแค่แค่ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าก็คงจะจุได้เท่ากับปีก่อนๆก็คือ สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ แต่เราคิดว่าทั้งทั้งหลินออมที่เป็น brand ambassador เราเนี่ยกับฟิล์มเบกกี้เนี่ยจะเป็น brand ambassador ที่จะเผยแพร่ Bangkok Countdown ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยให้เป็น destination ของทั่วโลกนะครับ เพราะว่าน้องสองคนเนี่ยก็เป็นเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่คนทั้งเอเชียติดตามอยู่ ทั่วประเทศ
มากกว่าปีก่อน
มากกว่าปีก่อนครับมาก
มากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ปีก่อนนี้น่าจะประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนครับครับเอ่อเราร่วมมือกับทั้งทางกทมนะครับ ทางเทศกิจแล้วก็ตำรวจนครบาลนะครับ ในการจัดมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยนะครับเอ่อเราเราทำมาเป็นเป็นที่ยี่สิบสี่แล้วนะฮะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับ แล้วก็ตรวจอาวุธคอยดูแลความปลอดภัยให้กับเอ่อคนที่มาร่วมงานเขาดาวน์เนี่ยตั้งแต่ช่วงช่วงเช้าเลยนะฮะที่เราจะมีการเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็ อยากให้ความสำคัญว่าที่นี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็เราก็มีรถรับส่งนะครับ แล้วก็ บี ที เอส นี่ก็ปิดถึงตีสองนะฮะก็สบายใจได้ว่าคนที่มาเขาดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยสามารถที่จะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ
แสดงแต่ว่าตอนนี้เป็นทางไหนจะสะดวกกว่า
ส่วนใหญ่ก็จะ ก็ก็มันรถไฟฟ้าก็สะดวกที่สุดนะครับอ่าอันนี้คือสิ่งที่ทุกๆปีก็ที่เอ่อคนเอ่อที่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์กันนะครับ
ปีปีนี้เรา
ปีนี้เรามีขสมกนี่มาร่วมในการที่จะรับส่งเอ่อคนที่มาเขาดาวน์เนี่ยให้กลับบ้านโดยปลอดภัยด้วยครับ เอ่อ mood ช้อปปิ้งปลายปีปลายปีนี้ปีนี้ที่ทททบอกนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเราเกิน สามสิบเอ็ด ล้านคนแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยโรงแรมทั้งในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยก็ก็เต็มนะฮะแล้วรัฐบาลนี่ก็มีการจัดโปรโมทให้กรุงเทพเนี่ยเป็น destination ของโลกล่าสุดที่เพิ่งจัดวิ่งมาราธอนไปเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติและทุกคนก็อยากมาที่เมืองไทยครับ ก็น่าจะทำให้เอ่อการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะ boost ธุรกิจค้าปลีกของเราในช่วงเดือนธันวาครับ คิดว่าในยอดของ การเข้าดาวน์เนี่ยจะทำให้traffic เนี่ยมากขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายให้เพิ่มขึ้นจากเดิมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ ก็ปีนี้ครับ CentralPattana เนี่ยจัดงานเข้าดาวน์เนี่ย สิบหก จังหวัด สิบเจ็ด แลนด์มาร์คนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านเนี่ยฮะที่อยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยมาที่เซ็นทรัลได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพก็ให้มาที่เนี่ยฮะ Bangkok Countdown ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นงานเข้าดาวน์ที่รวมศิลปินทั่วเมืองไทยดังๆเนี่ยนะฮะเล่น non-stop music ตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไป พบกับพลุนะฮะที่สร้างสรรค์สีสันสุดตระการตารวมถึงจอ panoramic นะฮะที่จะเอา art toy digital art เนี่ยเข้ามานะฮะอย่าลืมนะครับว่าคนที่มางานเข้าดาวน์เนี่ยร้อยท่านจะได้สิทธิ์นะฮะ ลาบูบู Limited Edition นะฮะที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนในโลกนี่หนึ่งร้อย ตัวนะครับ รวมถึงได้รางวัลจาก One Card หนึ่งล้าน point ด้วยนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ถ้า เชิญพาคนที่คุณรักนะฮะมาร่วม moment เขาดาวด้วยกันที่เซ็นทรัลทุกสาขาครับ